สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่กดติดตามให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดวงเล็บในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้ววันนี้ ผมจะมาขอพูดถึงพฤติกรรมเริ่มต้น ของนักเล่นพนัน จนถึงพฤติกรรมสุดท้ายของคนที่หมดจากการพนัน ซึ่งผมก็เรียบเรียงแล้วครับ จะมีอยู่ สิบ ข้อ หลักๆเลย ผมก็ค้น หรือหาข้อมูล มาจาก เอฟ ซี ที่ผมเคยพาเลิกพนันได้ รวมถึงตัวของผมด้วยครับ เดี๋ยวพวกเราไปฟังดูนะครับว่า สิบ ข้อนี้ จะตรงกับใจของเราหรือเปล่า จะตรงกับพฤติกรรมของเราในครั้งก่อน หรือในครั้งปัจจุบันหรือเปล่านะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากข้อแรก ไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนที่พวกเราทุกคน เข้าเล่นพนันใหม่ๆ พวกเราทุกคนจะต้องมีภาพจำ ภาพจำในที่นี้คืออะไร ยกตัวอย่าง สล็อต พวกเราทุกคนเติมเงินเข้าไปเล่นร้อยสองร้อย แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นคือ scatter จะมาหรือไม่มา สมมติถ้ามาแล้ว เราก็เห็น การหมุนของสล็อตมีภาพแสงสีเสียง มีการจ่ายตัวคูณให้เราตัวกินแพงๆร่วงลงมา บางคนก็ได้กำไร บางคนก็ลุ้นให้ได้ทุนก่อน แล้วก็ขยับไปกำไร เพราะมันหมุนสิบรอบ ใจของพวกเราทุกคนก็เต้นตุบตับตุบตับ และมีความสุขกับมัน และก็มีภาพจำกับมัน บาคาร่าก็เหมือนกัน พวกเราทุกคนเติมเงินเข้าไปเล่นร้อยสองร้อย แทงไม้ละสิบบาทยี่สิบบาท หรือไม้ละยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาท ก็จะประมาณนั้นเนาะเริ่มแรกเลย เราป๊อกแปด เจ้ามือบอด เราป๊อกเก้าเจ้ามือบอด เรามีความสุขมาก ไพ่ใบสุดท้ายของเราเนี่ย เจ็ดหลังแปดหลังเก้าหลัง สั่งอะไรก็ได้แบบนั้น dealer ก็เต้นโชว์เรา แล้วก็ทำมือขึ้นมาว่า banker ชนะ banker win แล้วเครื่องหมายบวก มันก็มาปรากฏ ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของพวกเราทุกคน วงเล็บก็คือเราได้กำไร นี่ก็คือภาพจำนะครับทุกคน แล้วข้อที่สอง พวกเราทุกคนน่ะเคยได้กำไรจากมัน แล้วก็แจ้งถอน และยอดเงินก็เข้าบัญชี ผมพูดถูกไหม พวกเราทุกคนอ่ะตอนที่เล่นพนันใหม่ๆเนี่ย ได้กำไรร้อยสองร้อย ต้องเข้าไปที่หน้าเว็บเลย แล้วก็แจ้งถอน นี่ก็คือภาพจำที่ติดตาเหมือนกัน โดยรวมมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วข้อที่สาม พวกเราทุกคน นำเงินจากการเล่นได้วงเล็บกำไรจากการพนัน ไปซื้อของกิน ไปซื้อของใช้ หรือไม่ก็ไปเที่ยวโฆษณาบอกเพื่อนๆ ของพวกเราทุกคนวงเล็บ ที่เขายังไม่เคยเล่นพนัน หรือคนที่เล่นด้วยกัน ว่าตัวเราเน่ะมีความสามารถ มีสูตร ที่ได้กำไรจากการพนันทุกวัน โดยรวมมันก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่า เอฟ ซี ของผมหลายๆคนนะครับ เคยใช้วิชานี้แหละ ไม่พร้อมที่จะใช้เงินในบัญชีของตัวเอง เติมเงินเข้าไปเล่นกับเว็บพนันจากเมื่อก่อนน่ะ ประสบความสำเร็จมาก อยากได้สามร้อย ก็ได้นะครับอยากได้ห้าร้อยก็ได้ แต่ทุกวันนี้นะครับ อยากได้สามร้อยแต่ก็เสีย สามหมื่น นะครับทุกคน และก็ข้อที่สี่ พวกเราทุกคน เริ่มติดมันมากขึ้น มีชั่วโมงเล่นกับพนันออนไลน์มากขึ้น จากเมื่อก่อนเลย อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง เล่นแค่ไม่กี่วันเอง อาจจะด้วยงานเยอะ หรือไม่มีเวลา แต่พอวันหนึ่ง ได้กำไรจากมันติดๆอย่างเช่น สองสาม วันติด ทีนี้ก็เริ่มแล้ว ใจอยากได้เพิ่ม ใจอยากได้กำไรทุกวัน แล้วจำเป็นจะต้องเล่นกับมันทุกๆวัน แล้วก็เล่นกับมัน นานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และข้อที่ห้า พวกเราทุกคนเริ่มเล่นยากขึ้น ลงทุนเยอะได้กำไรน้อยวงเล็บต่างจากเมื่อก่อนนะครับ ทุกคนเคยเป็นไหม เมื่อก่อนเนี่ย คุณเติมเงินเข้าไปห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน เนี่ย จะเอากำไรแค่สองร้อยถึงสามร้อยนะ บางคนยังไม่ถึงนาทีเลย ได้มากกว่านี้อีก แต่พอทุกวันเนี้ย เหมือน เอ ไอ มันรู้ มันจับทางได้แล้ว คุณลงทุนไปห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน เนี่ย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเสีย แต่อย่างน้อยมันยังไม่ถึงเป้า ที่คุณวางไว้แน่นอน บางคนอาจจะได้กำไร แต่ไม่ได้เป้า บางคนเนี่ย อาจจะเสียหมดเลย นี่คือ กลไก ของเว็บพนันนะครับ มันจะทำแบบนี้จริงๆมันจะทำให้พวกเรานะ ใจร้อน แล้วก็พลาดเป้า ในทุกๆครั้งนะครับ ส่วนข้อที่หก โดนมันกิน และก็หมดเงินในบัญชี นี่ไงครับ มันเริ่มจัดการเราแล้ว เวลาเรามีเงินเท่าไหร่ เติมเข้าไปเล่น จะขาดทุนทุกรอบ และพวกเราก็ไม่ยอม เติมเงินเข้าไปสู้เรื่อยๆ ผลสุดท้าย ยอดเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ ก็หมดเท่านั้นนะครับผม และข้อที่เจ็ด พวกเราทุกคน หลังจากหมดจากการพนัน ก็จะเป็นคนดีคนหนึ่ง ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว การพนันมันทำให้หนูกับผม ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอะไรกินเลย สงสารครอบครัว แต่พอเริ่มมีเงิน ก็เติมเล่นนะครับ หวังเพียงจะตามทุนกลับมาคืนบ้าง เห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะเรามีเงินในบัญชี และเราเคยได้กำไรจากมัน แล้วก็มีชั่วโมงเล่นกับมันมากขึ้น มันก็ไม่แปลกเมื่อองค์ประกอบสามอย่าง เข้ามาอยู่ในตัวของเรา หรือเราไปเจอกับมันอย่างเช่นเพื่อน เวลาว่าง และยอดเงินในบัญชีนะครับ ข้อที่แปด พวกเราทุกคน เมื่อเงินไม่พอก็เริ่มไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่น ข้อนี้จริงที่สุด เพราะเรามีภาพจำเราต้องการ เพื่อจะสู้ต่อ หวังเพียงว่า ถ้าเราเล่นไปแล้ว มันอาจจะตามทุน กลับคืนมาบ้างครับ และข้อที่เก้า พวกเราทุกคนน่ะ เคยเกือบขิด หรือเกือบหลับ แต่ก็กลับมาได้ และก็ได้นำเงินบางส่วนไปใช้หนี้เขาที่เกิดจากการพนัน มีใครหลายๆคนเนี่ย เคยเจอกับตัวเองมาแล้ว รวมถึงลูกศิษย์ของผม หลายๆคนนะครับ ที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไปยืมเงินเขามา แล้วปรากฏว่าตอนแรกตัวเองเสีย พอเล่นไปเล่นมา ก็ได้กำไร นึกพยอง คิดว่าตัวเองเก่ง เอาเงินกำไรจากการเล่นได้ไปปิดหนี้เขา ปิดหนี้ในส่วนนั้นส่วนนี้แล้วมีกำไรบางส่วนแล้วก็ปั้นเล่น และผลสุดท้าย พอเล่นไปเล่นมาตัวเองก็หมดนะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ และข้อที่สิบ เมื่อเสียหนักแล้ว ก็กู้หนี้มาใหม่ จนตันทุกช่องทางโกหกคนในครอบครัวสารพัดโกหกคนรอบข้าง เพื่อต้องการนำเงินมาตามทุน หรือมาใช้หนี้เขา ผลเคียงมันก็มาจากข้อที่เก้านะครับทุกคน คือตัวเองอ่ะ เคยเกือบขิด เคยเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ แล้วก็มีเงินไปใช้หนี้เขาแต่รอบนี้เสียนะครับ มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ก็คือไม่ได้กำไร แล้วก็ไปกู้หนี้เขามาใหม่ ทีนี้พอได้เงินมาแล้วก็เติมเล่น ทีนี้วันนั้นโดนมันกิน หัวร้อนใจร้อน และเงินก็หมด ทีนี้จะไปเอากับเขาใหม่ โดยไปแต่งเรื่องโกหกต่างๆนี่แหละ ทีนี้เจ้าหนี้ไม่ให้แล้ว เพราะว่ายอดมันเยอะแล้ว ทีนี้ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยได้ไปแต่งเรื่องโกหกไปยืมคนนั้น ยืมคนนี้ แต่ปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับเขาไม่ให้ เพราะว่าของเก่าเนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์เลย และในท้ายสุด ก็ได้ไปแต่งเรื่องโกหกคนในครอบครัว เพื่อให้เขาหาเงินมาให้ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือพฤติกรรมเริ่มต้น จนถึงพฤติกรรมสุดท้ายของคนที่เล่นพนัน เป็นยังไงบ้างครับ ผมก็เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยจัดอยู่ในสิบข้อตามที่ผมพูดมา เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนน่ะควรให้กำลังใจตัวเองนะครับ อย่าไปโทษตัวเองเลย ต้องเลิกวันต่อวัน อะไรที่มันเสียไปแล้วในอดีตก็ปล่อยให้มันเสียไป อย่าไปคิดถึงมัน วันนี้เราได้เวลาแล้ว เราต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเรา แล้วก็ครอบครัวของเรา มันเป็นแบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพูดให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับตัวผมเลยนะ รวมถึงใครหลายๆคนที่ผมเคยพาเลิกพนันได้ คนที่จะเลิกพนันได้จริงๆ หรือจะเข้าใจหลักการหรือแก่นแท้ของการเลิกพนัน คือมันต้องเจอกับตัวเองก่อน มันต้องตัน มันต้องเสียใจ มันต้องไม่มีข้าวกิน มันต้องร้องไห้จนหมดน้ำตา หรือไม่บางคนก็อยู่คนเดียว ณ ตอนนี้ถ้าใครไม่เคยเป็น อย่างที่ผมพูดมา ก็โชคดีแล้ว ถือว่าคุณน่ะยังไม่ได้รับความเจ็บปวดที่แสนทรมานนะครับ แล้วหลังจากนั้นไอ้ความรู้สึกอย่างที่ผมพูดมาในข้างต้นเนี่ย มันจะเป็นครูเรา มันจะเป็นอุทาหรณ์สอนพวกเราทุกคน ให้พอแล้ว เลิกแล้ว ไม่อยากกลับไปอีก บางคนนะครับ เคยเป็นอย่างที่ผมพูดมา แต่ก็กลับไปอีก โดยการเลิกพนันได้ตั้งสองปีถึงสามปี มันก็เป็นแบบนี้แหละ ความโลภของทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมอยากออกมาเตือน และก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เลิกพนันกันให้ได้ ถามใจตัวเองณตอนนี้เลย พอไหม อยากได้อะไรจากมัน ถ้าคุณบอกว่ายังอยากได้อีก อยากหาเงินไปใช้หนี้เขาคุณก็เติมเงินเข้าไปเล่น ผมจะบอกให้คุณน่ะเอาเงินไปไว้กับคนอื่นมันไม่มีทางหรอก เพราะใจเราล่ะมันยังฝักใฝ่อยู่เลย ยิ่งถ้าคุณได้กำไร คุณก็จำเป็นต้องเล่น แล้วก็ต้องรีบ หาเงินไปใช้หนี้เขาวงเล็บหาจากการพนัน แต่ถ้าคุณคิดว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว ยอมทรมานดีกว่า ทำงานสามสิบวัน เงินเดือนออกมาทยอยใช้หนี้เขา ฝึกให้เป็นนิสัย สิ่งที่คุณจะได้รับ ก็คือสภาพจิตใจที่ดีขึ้น แล้วก็วางโครงสร้างชีวิตใหม่ เปลี่ยนโหมดตัวเองใหม่ และในอนาคต คุณประสบความสำเร็จแน่นอน ผมไม่โกหกทุกคนแน่นอน ผมการันตีได้ เพราะว่าใจของพวกเราทุกคน ตอนที่เล่นพนันใหม่ๆเว็บพนันน่ะ เวลามันเป็นวินาที แต่เราทำงานเป็นชั่วโมงแน่นอนครับ หนึ่งนาทีเราอาจจะได้พันสองพัน แต่ว่าเราทำงานเนี่ย ชั่วโมงและไม่กี่บาทเอง ทุกคนว่าผมพูดถูกไหม มันไม่มีใครหรอก หาเงินได้นาทีละเป็นพันหรือเป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าเราไม่มีวิชาชีพจริงๆ ถ้าเราไม่เก่งจริงๆ หรือไม่เป็นอินฟลูดังจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าโลภ ต้องเข้าใจตัวเราให้มากนะครับ แล้วก็มีสติ พยายามนึกสักนิด ว่าถ้าเราหวน หรือถ้าเราเข้าไปเล่น ถ้ามันเสียมา หรือมันไม่ได้มาเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไร อย่าคิดแต่ได้อย่างเดียว ต้องคิดถึงผลเสีย ให้มากที่สุด ทุกวันนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาเงินร้อยสองร้อยเนี่ย ไปซื้ออะไรกินน่ะดีกว่าไหม ดีกว่าเราเนี่ยเอาเงินร้อยสองร้อยไปเติมเล่นกับเว็บพนัน เราได้กินนะครับ เคี้ยวกลืนลงท้อง อิ่มมีความสุขมีแรงทำงาน แต่ในโทรศัพท์มือถือ เรากินมันมันกินเรา เราทำตามใจตัวเองและผลสุดท้ายเงินเราเป็นศูนย์ ทำอะไรได้บ้างมีแต่ความเสียใจมีแต่ความทรมาน แล้วเราอ่ะจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไปอีกนานขนาดไหน ผมให้เวลาพวกคุณนะสามร้อยหกสิบห้าวัน บางคนน่ะ เล่นพนันหมดไปแล้วสามร้อยกว่าวัน อีกหกสิบห้าวันเป็นวันที่ทำงาน แล้วลองคิดดูว่า หนี้สินของคุณ หรืออนาคตของคุณน่ะ มันจะเป็นอย่างไร คิดง่ายๆนะครับ คิดแค่นี้ก็พอ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ เลิกพนันวันต่อวัน อย่ามีเงินในบัญชี เอาหนี้สินและคำโกหกออกมาให้หมด แล้วพวกเราทุกคนก็จะประสบความสำเร็จทั้งในปัจจุบันและในอนาคตกันทุกๆคนนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ หลังจากที่เราฟังพฤติกรรมเริ่มต้นของคนเล่นพนัน รวมถึงพฤติกรรมสุดท้ายของคนเล่นพนันไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังประวัติส่วนตัวการเสียพนันของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตัวของน้องก็ได้ไลน์มาหาผม แล้วก็ได้คุยกับผม ตัวผมเองก็ได้จดรายละเอียดต่างๆ ไว้ในแบบฟอร์มของผม จนได้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โดยน้องชื่อน้องกานนะครับวงเล็บนามสมมติอายุ สามสิบสอง ปี น้องกานเป็นพนักงานฝ่ายผลิตอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะครับทุกคน เงินเดือนของน้องกานก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สถานะตอนนี้ก็คือมีแฟนนะครับ ทรัพย์สินที่เคยมีในอดีตของน้องกานก็เคยมีเงินเก็บอยู่ สามแสน กว่าบาท แล้วก็ทอง สอง บาท แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะครับทุกๆคน น้องกานน่ะติดพนันหวยลาวนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะออก สาม วัน วันจันทร์วันพุธวันศุกร์หรือเปล่า อันนี้ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็พนันสล็อตไฮโลไทย แม่สล็อตไฮโลไทยก็จัดเป็นการพนันชนิดหนึ่ง ที่ทำให้น้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงเนี่ยหมดเยอะพอสมควรนะครับ น้องกานเนี่ยเล่นมาหนึ่งปีเต็มๆนะครับทุกคน ก็คือทั้งหวยลาวและไฮโลไทยเล่นพร้อมกันนะครับ ช่องทางในการรู้จักพนันก็มาจากเพื่อนๆในที่ทำงานนะครับ เหตุผลที่น้องกานอยากเล่นณตอนนั้นเลยก็คือตามที่ผมได้ถามนะครับ น้องกานเนี่ยว่างไม่มีอะไรทำอยากหาเงินทางลัดเล่นสนุกเล่นขำๆก็พอนะครับ โดยรวมมันก็จะประมาณนั้นนะครับ เหมือนพวกเราทุกคนนั่นแหละ และเงินที่เคยมีในบัญชีตอนที่น้องกานยังไม่ได้พนันก็คือเงินเก็บ สามแสน กว่าตามที่ผมพูดในข้างต้นนะครับ โดยน้องกานนะเติมเงินเข้าไปเล่นครั้งแรก ตอนนั้นนะเล่นหวยลาวก่อนนะครับ เติมเงินเข้าไป สองร้อย บาท และตัวเองก็ถูกหวยลาว ยี่สิบ บาทนะครับ ได้รับเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับทุกคน นี่ก็คือภาพจำครั้งแรกของตัวน้องกานเลยนะครับ และภาพจำที่ติดตาของตัวน้องกานก็คือในเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกเจ็ด น้องกานเคยได้กำไรจากสล็อตไฮโลไทยวันเดียว ห้าพัน กว่าบาทนะครับทุกคน นี่ไงครับ ภาพจำที่เคยได้กำไร มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตัวของน้องกานหรือพวกเราทุกคนเนี่ย จะต้องอยากเอาชนะมันให้มากขึ้นกว่าเดิม คือต้องเล่นทุกวันนะครับโดยรวมมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วหลักการในการเล่นของน้องกานก็คือน้องกานเนี่ย จะเข้าไปแทงหวยลาวก่อน และหลังจากนั้น ก็จะเข้าไปเล่นสล็อตไฮโลไทยนะครับเอาอย่างง่ายๆเลยก็คือสมมติถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ หรือวันพุธหรือวันศุกร์อ่ะ หลังจากเลิกงานมาแล้วน้องกานอ่ะ จะไปทำการบ้านทิ้งไว้ หรือไปแทงหวยทิ้งไว้ ต่อจากนั้นก็แอบแฟน เล่นสล็อตไฮโลไทยนะครับตาละสิบบาทหรือยี่สิบบาท เพื่อฆ่าเวลาไปก่อน ระหว่างก่อนที่หวยลาวมันจะออกนะครับทุกคน ถ้าได้ ก็เป็นเรื่องที่ดี น้องกานก็จะถอนเลย แต่ถ้าเสียก็จะใจร้อนนะครับทุกคน และก็เคย ลงเดิมพันถึงตาละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท ในครั้งก่อนเนี่ย อาจจะตามทุนที่เองเสียไปกลับคืนมาได้ แต่ในภาคหลังๆเนี่ย มีเท่าไหร่ อีตัวการ์ตูน มันก็กินเท่านั้น อาจจะถูกบ้าง แต่ก็ขาดทุน สุดท้ายเงินก็หมดบัญชีนะครับ ตามที่น้องกานได้เล่าให้ผมฟัง และน้องกานก็เคยเสียเยอะสุดก็คือในเดือนตุลาคมปีสองห้าหกเจ็ด น้องกานนะ เสียให้กับหวยลาวไปก่อน สองพัน กว่าบาท ตอนนั้นอ่ะ เสีย สองสาม วันติดเลย รวมเป็นเงิน สองพัน กว่าบาทนะโมโหมาก แล้วก็ตามด้วยเสียไฮโลไทยอีก สามหมื่น กว่าบาท รวมสัปดาห์นั้น น้องกานโดนทั้งหวยลาวแล้วก็ไฮโลหมดไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าบาท เครียดมาก เสียใจมากครับทุกคน และน้องกาน ก็เลิกได้นานสุดก็แค่สิบกว่าวันเองครับทุกคน ก็คือไอ้สิบกว่าวันเนี้ยน้องไม่มีเงินนะครับหาเงินไม่ได้ ก็ไม่ได้เติมเข้าไปเล่น แล้วก็หวนพนันมากกว่าสิบครั้งอย่างแน่นอนนะครับและครั้งล่าสุด น้องกานเนี่ย มีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ย สามหมื่น กว่าบาทนะครับทุกคน โดยไอ้เงิน สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย เป็นเงินของแฟนตัวเองด้วย แล้วเงินของตัวเองด้วย แล้วก็หามาจากที่อื่นบางส่วนด้วย วงเล็บก็คือได้ สามหมื่น กว่าบาทนี่แหละ น้องกานเนี่ย เอาไปลงทุนแทงหวยลาว หมดไป สี่พัน กว่าบาท แล้วก็เล่นสล็อตไฮโลไทย หมดประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาท ตามที่ผมได้ถามน้องนะครับ แล้วก็จดลงในบันทึกแบบฟอร์มของผม น้องกานเสียใจมาก เพราะเงินก้อนนี้ เป็นเงินก้อนสุดท้ายของน้องกาน ที่เหลืออยู่กับตัวเอง เครียดมาก เสียใจมาก ณตอนนี้แฟนของตัวเองก็ไม่รู้ ว่าตัวเองเนี่ยเล่นหวยหนักมาก แล้วก็ติดสล็อตไฮโลไทยอ่ะ หนักมาก จนณตอนนี้เลยนะครับ มีหนี้ในระบบก็คือเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมาแสนสอง แล้วก็แอบ ไปทำบัตรเครดิตอีกสองใบ รวมเป็นวงเงิน หกหมื่น กว่าบาท แล้วก็สินเชื่อ ส่วนบุคคลของธนาคารไทยพาณิชย์อีก สองหมื่นสองพัน บาท โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ แล้วยังไม่จบแค่นั้น ก็ได้ไปกู้นอกระบบมาอีกนะครับ โดยน้องการเนี่ย ได้ไปกู้พี่ๆที่โรงงานสามเจ้า รวมเป็นเงิน สี่หมื่น กว่าบาท เห็นไหมครับ เดือนหนึ่งอ่ะ ก็ต้องจ่ายดอกเขาไปแล้วประมาณ สี่พัน กว่าบาท ก็คือดอกร้อยละสิบนะครับทุกคน แล้วก็ได้ไปยืมลูกพี่ลูกน้องอีก หมื่นห้าพัน ป้าของตัวเองอีก หกพัน แล้วก็เพื่อนสนิทอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โอ้โห หนักพอสมควรเลยนะครับ และตลอดเล่นเสีย ตลอดหนึ่งปีเต็ม ของน้องการก็หมดไปประมาณ หกแสน กว่าบาท และในท้ายที่สุดนี้น้องการก็อยากเลิกนั้น คือมันไม่ไหวแล้ว มันตันแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ แล้วก็อยากบอกแฟนมากว่าตัวเองอ่ะติดนั้น แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขา แต่ใจหนึ่ง ก็กลัวแฟนด่า กลัวแฟนเลิกนะครับทุกคน และก็อยากฝากเตือนทุกคน ว่าใครที่ติดหวย หรือติดการพนันชนิดอื่นๆอยู่ณตอนนี้ ขอให้เลิกเล่น เล่นไปก็มีแต่หมด เล่นไปก็มีจะเสีย และที่สำคัญก็อาจจะสายเกินแก้ก็เป็นไปได้นะครับ จบลงแล้วครับ ประวัติส่วนตัวการติดพนันของน้องการนะครับ หวังว่าพวกเราฟังแล้ว ก็จะเตือนสตินะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น ไม่เคยทำให้ใครรวยขึ้น ถ้าคุณเล่นไปนานๆ จะมีเงินในบัญชีหลักไหนก็แล้วแต่ หมดเหมือนกันทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องการ ขอให้น้องการเลิกพนันให้ได้ เลิกวันต่อวัน แล้วก็อย่ามีเงินในบัญชี และอีกเรื่องหนึ่ง ก็อยากฝากบอกกับน้องการว่าหนี้สินและคำโกหก ถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะ บอกแฟนเราไปเลยนะครับ ถ้าเราเก็บไว้เราก็จะเครียด ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ แล้วก็หนัก ในทุกๆวันนะครับ แต่ถ้าเรายอมบอก ณตอนนี้วินาทีนี้ เขาอาจจะให้อภัยเรา แต่ถ้าเราปิดบังไปเรื่อยๆแล้วเขารู้ในอนาคต ไม่ต้องบอกนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หวังว่าน้องกาน คงรับคำแนะนำของพี่ไปพิจารณานะครับโอเคนะครับทุกคน ผมต้องขอจบคลิปประวัติส่วนตัวการติดพนันของน้องกานไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ